ทำไมไม่เห็นเลย
อีหยังบ่เห็นเห็นหยังกัน
เคหน่อยไม่เห็นเลย
สองคนผัวเมียเห็นหยังกัน
ลุงไม่ชอบ
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงทำให้พ่อดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออ
อ่า
ดูเข้าไปดูเข้าไปเลย
เอา
เห็นหยังบัดนี่เห็นหยังกันบัดนี่ โอ
คอนเทน้ต์ยังนี่
ย โอ้ยคอนเทนต์นี่หยังเจ้านี่
คอนเทนต์ข้างเข้า
โอ้ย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 
โอ้ย
คอนเทนต์ข้างข่าว
เข้าไปใกล้
เอาเอาบัดนี่เอาเอาเอา
ใกล้
เอาเอาเอา
มาเนี่ยเพื่อแห้งละบาทนี่
เอาเอา
มาเนี่ยจะเอาหัวลงบาท
เอาเอา
เพื่อแห้งบาทเดี๋ยวเพื่อแห้ง
<laughs> จะเปลี่ยนกันไปยัง
เรียบร้อยบาท
<laughs> เบิดแห้ง
เหนื่อยเหนื่อย เอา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  เอา
<laughs> ลงมาเหอะเบิดแห้งเหรอลงมา
แปดนาทีเอาอีก
เอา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 
เอาแขนมาละแปดนาทีอ่ะ
ยัง
ฮึบหนึ่งสองเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วนะ
ยังไม่แปดนาที
<laughs> เบิดแห้งเบิดแห้งแล้วเอา
เฮ้ยหมดแล้ว เฮ้ย หมดแล้ว
น้องเชอน้องเชออย่าเฟี้ยงลูก
เจอเจอ
อย่าเพี้ยงแบบนี้ไม่ได้
เธอจะเฟี้ยงไม่เอาลูกเดี๋ยวเล่นตากับลูกไม่เอา นี่ครับ
<laughs> กูดูดูว่ามันสิพยายามมันสิได้ป่ะ <laughs> สาวหอบแหบ
เหนื่อย
เหมือนแห้งแล้ว
สาวแหบแหบเบิดแห้ง
ขอโทษค่ะก่อน
เธอเดี๋ยวดูนะลุงทำได้ไหม
ทำได้ไหม
ได้ไหมลูก
ได้ไหมได้ไหม
ออกกำลังใจหน่อย
ได้ไหม จุ๊บได้จุ๊บแล้ว
ออกกำลังใจหน่อย
โอเค
โอ้
เอาอีกรอบครับจะดู
ยกำลังใจเต็มเปี่ยม อ่าพอลุงเสร็จแล้วก็ถ้าบอกจะแล้วขึ้นตามเลย
ไม่ไหวครับหักครับ
เอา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 แล้วคืนนี่ก็เมื่อนะ
ตีดูเขาเอาเอาเอาดูนี่แกจะห้อยขาได้ไหม ตีให้กำลังใจลุงเร็วกำลังใจเอ้ยเฮ้ยเรื่องตัง เฮ้ยฮึบถอยออกมาถอยออกมา
เออ
เดี๋ยวลุงใส่ลูก
ไม่ได้อะ
ไม่ได้มันเหนื่อยลุง มันต้องแข็งจริงอ่ะกล้าม
ไปแล้วสองรอบแล้ว
กล้ามท้อง ฮะ
เออ
ไม่ได้ลุงมันต้องแข็งนะ
ดูดูขา
ขาตันขาตันขาตัน
ขาสั้น
เอฟ ซี เอามากดไลค์ด้วยครับต่อบัตรด้วยนะครับต่อบัตรผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะ
เหนื่อยไหม
ไม่รู้ไม่รู้เขาจะทำอะไรนะครับเรารอดูนะครับผม
ผมไม่เหนื่อยลุงก็เหนื่อยไหม
ลุงเหนื่อยไหมครับ
ผมไม่เหนื่อยลุงเหนื่อยไหมสวัสดีครับพี่ยูกิสวัสดีครับดูท่านนะครับ ดูโลโก้ด้วยนะครับ
เท่านั้นโดนสารอย่าอย่าปา
เหนื่อยแล้ว
เตรียมปลา
ไม่ตายไม่ตายลูกเอ้าหนึ่งลุงสู้สู้ ลุงสู้สู้ลุงสู้สู้สู้ลุงสู้สู้ลุงสู้สู้
ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เกาะ
ลุงสู้ ลุงสู้สู้
ลุงตู้ตายขนมแมวเลีย
ลูกแมวเลียเอ้าเกี่ยวอะไรกับแมวลูก
ฮะ อะไรลูก เกี่ยวอะไรกับแมว
เกี่ยวอะไรกับแมว
ฮะ ขนมแมวเลียเลย
ฮะ
เกี่ยวอะไรกับแมวลูก
เกี่ยวอะไรกับแมวลูก
เอาใหม่ร้องไหม
ฮะ
อ้าว
อะไรลูก
ขนมแมว
มาจากไหนลูก
มันแปลกต้องขนมแมวเลียมันคือยังไง
มันมายังไงลูก
ฮะ อ้าวปิดท้ายเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่ายามยามบ่พี่อ่ะ
ครับไปครับผมไป จบแบบงงๆครับ
สู้เพื่อขนมแมวเลีย
<laughs>
เจอเจอเจอ
น้องเชออย่าเข้าไปลูก
ช้างลงใจ
ช้างมันใส่ลูก
ช้างมันจะเป็นแบบนี้
ฮะ
แล้วอ่ะ
ช้างมันจะเป็น
หมดแล้ว
ช้างอ่ะเอาร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงหน่อยร้องเพลงเชียร์ลุง
หมดแรง
ตู้เอาขนมแมว
หน่อย
เดี๋ยวนะ
เรือ
ให้กล้ามแขนมาคืนมาก่อน
เออมันบอกว่ามันต้องใช้พลังกล้ามแขนเยอะมากเลยนะ
กำลังใจนะก็ใกล้ๆตรงนี้นะ
อยากสิขอไอ้ได้บ่ รักษา ครับพี่เมน
หมดเลย สารสำเร็จ
รักษาใจ
เอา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 ยังมีความพยายามอีกอยู่ เอาเอาเอา ครับ อันนี้ก็ เล่นกันสนุกสนุกสนานนะครับ อย่าดราม่านะครับ ผมก็มาเล่นกัน ทะเลสวยน้ำใสนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ผมที่นี่นะครับเกาะเมโซะนะครับ ผมเกาะเมโซะนะครับ เนาะก็บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดี นะครับ หาดทรายขาวสะอาด นะครับ น้ำใสมากนะครับ น้ำทะเลใสมาก
โอ้เป็นกำลังใจ
<laughs> ผลสุดท้ายก็ไม่สำเร็จนะครับผม
มันหมดแรงเหมือนเหมือนกับเหมือนกับบอกว่า เอาแค่นี้แหละ
อ้าว เธอเธอนวดหน่อยนวดหน่อยนวดนวดแขนนวดแขนนวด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 
เหมือนเหมือนบอกว่าเอาแค่นี้แหละ
แขนนวดไหล่หน่อยนวดไหล่หน่อย นวดไหล่ให้
โอ้ นวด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 จะกระจิ๋วเหรอ
โอ้บรรยากาศดี
นวดนวด
ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ